<laughs> น้องฟีฟ่ากินน้ำอะไรครับ
ขนมพี่
โอ้ น้ำชา น้ำโออิชิครับ
น้ำชา
น้ำโออิชิครับไป สวัสดีค่ะ กำลังอันต้มน้ำร้อนกินค่ะ เป็นไอ กินสมุนไพรเนาะค่ะเนาะ ตามที่เพิ่นบอกแล้วค่ะ คุณหมอเพิ่นแจ้งมา นี่ค่ะ เป็น เป็นใบหูเสือค่ะ อยู่ชลบุรีก็อึดๆดอกค่ะ แล้วก็ใบเตยค่ะ พอดีได้ใบเตยมาจากอันกำมันดอกไม้ที่เขามาไหว้พระอันเนี้ยค่ะ ใบเตยก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ ทางบ้านเฮาก็บ่อึดเนาะ ตลาดก็บ่ได้ไป ก็เลยแบ่งเอาทั้งข้างๆมันนะคะ มาต้ม ใบเตยกับใบหูเสือค่ะ ต้มประมาณจักสิบนาทีค่ะ กินบรรเทาอาการไอ ไอมาหลายมื้อแล้วล่ะค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลง อากาศร้อน ก็เลยสิกินนั่นยาสมุนไพรนี่ล่ะค่ะ ก็กินได้แล้วปะนี้ ค่ะ ปิดแก๊สก่อน นี่ค่ะ ใบหูเสือบ้านเฮา ผู้ใดไอต้มกินลองเบิ่งนะคะเด้อ เพื่อนๆ กินหอมๆค่ะ แต่อยู่บ้านเฮาบ่อึดเนาะค่ะเนาะ เฮียนผู้ใดก็ดกหลาย จนได้หักทิ่มลางเที่ยมันหลายๆ อยู่พี่ละมีประโยชน์หลาย ปลูกไว้หน้าบ้าน สองต้นจ้ะ บ่ บ่บ้านใหญ่ๆหรอกเลยแบ่งมาต้ม ต้มใส่ใบเตยเนาะค่ะเนาะ พอดีได้ใบเตย จากกำดอกไม้มาขึ้นห้านพอดี คันสั้นก็บ่มีได้ต้มดอก <laughs> จ้ะ กินแล้วมันกะทุเลาค่ะ ความไอ ต้มเบิ่งนะคะเด้อเพื่อนๆ จะหอมดีดีค่ะ มันก็มีหลายวิธีเนาะค่ะเนาะ วิธีนี้ก็ดีแล้วค่ะ ใบหูเสือกับ กับใบเตยค่ะ วิธีอื่นก็มีหลายอย่าง จั่งอั่นฟ้าทะลายโจรนะคะ ฟ้าทะลายโจรมันก็ขมเนาะค่ะ กินได้อั่นน้อยๆ